ทนายไพศาลเตือนทนายธรรมราชดูแลสุขภาพด้วยหน้าหนาวปากแตกง่าย ในรายการโหนกระแสเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีประเด็นหนึ่งที่ถกเถียงในรายการก็คือทนายธรรมราชตัวแทนจากฝั่งพระชาตรีออกมาบอกว่าจะใช้มาตรา สี่สิบสี่ ตรีของพรบคณะสงฆ์มาฟ้องร้องฐานทำคณะสงฆ์แตกแยกซึ่งทนายเกิดผลแก้วเกิดก็ได้ออกมาโพสต์ชี้แจงแล้วว่าจะใช้กฎหมายข้อนี้ไม่ได้เพราะมันเป็นเรื่องส่วนบุคคลระหว่างแพรรี่ไพรวัลย์กับพระชาตรีล่าสุดค่ะวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรื่องราวยังคงบานปลายเมื่อเฟซบุ๊กทนายธรรมราชได้โพสต์ตอบโต้ทนายเกิดผลว่าเป็นเพราะตีความคำว่าคณะสงฆ์แบบนี้ใช่ไหมถึงว่าน้องไตเสื่อมจึงมาหาขอบคุณครับที่ท่านพี่เมตตาผมรู้แล้วว่าด้วยเหตุอย่างนี้นี่เองจะบอกให้เอาบุญนะท่านพี่ท่านรู้จักสมุนไพรองค์รวมไหมอยากรู้ทักมาน้องจะบอกต่อมาทางด้านทนายเกิดผลก็ได้ตอบกลับทนายธรรมราชว่าสติครับน้องสติโรคภัยไข้เจ็บเป็นเรื่องปกติอย่าเอาปัญญามาเทียบโรคไตของพี่ตรรกะอะไรของน้องวะมาแปลกๆแหกทะลุมิติพี่รักษาสุขภาพพี่ได้ขอให้น้องรักษาตัวทนายความให้นานๆแล้วกันเกินเยียวยาขณะที่ทางเพจทนายไพศาลช่วยด้วยก็ได้โพสต์ข้อความระบุว่าบูลลี่เรื่องสุขภาพใครเขาทำกันจิตใจทำด้วยอะไรและต่ออีกโพสต์หนึ่งว่าธรรมราชผมเตือนคุณด้วยความหวังดีเรื่องอาการป่วยของทนายเกิดผลมันคนละประเด็นกับข้อกฎหมายที่โต้เถียงกันอาชีพทนายวุฒิภาวะเป็นสิ่งสำคัญเป็นห่วงสุขภาพทนายเกิดผลน่าดีแต่ก็ดูแลสุขภาพปากและฟันด้วยนะครับใกล้หน้าหนาวแล้วปากแตกกันง่าย อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ